นี่ก็คือภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่กกอก
ลืมอ่ะ
อ่า
ถามย่าคำใจย่าคำใจ
จ้า
ไม่แปด ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้ดูหมอกดูหมอกสวยมาก
วันที่วันอะไรวะลืม
อ๋อ อันนี้เป็น ลมพายุเมื่อคืนนะคะ
ที่จริงอะพี่แฮทหนูไม่รู้เลยนะ
ลมพายุเมื่อคืนเด้อที่มันพัดตกลงมาเนาะ นะคะ
พอเข้าไปดูคอมเมนต์เขาบอกว่าวันพระ
จ้ะ สวยงามมากๆเลยเนาะ นี่ค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็มาแล้วนะคะ แม่ผู้ใหญ่มาแล้ว จ้ะ
ไหนเลย
อันนี้แม่ผู้ใหญ่ก็มาแล้ว แม่สวัสดีค่ะ
ส
จ้ะ
ค่ะสวัสดี
อ่าแม่ผู้ใหญ่มา
ตกตกข่าวแท้ แม่ทำไมตกข่าวจังละคะแอน อ้าวก็เห็นเพื่อนเขานี่เดี๋ยว
ผมนอนตรงนี้ผมก็เอ้ย ดังปึ้ม
ดังแท้ปะคะ
ดังดัง เออ ดังมากเลยได้ยินเสียงเมื่อคืนดังแบบพึ่มเลยนะคะ เราก็นึกว่าแต่โอ้โหอะไร ใช่ค่ะ เมื่อคืนนะเป็นพายุนะ แล้วฟ้าร้องเสียงดังมากเลยเนาะ ฟ้าร้องนะต้นฮักได้ยินเนาะฟ้าร้องเมื่อคืน
ตอนแรกนึกว่าเสียงฟ้า
เออ ตกใจมากเลยนะ โอ้โหแบบน่ากลัวมากเลยเมื่อคืน จงเอาเอาผ้าห่มมารีบปิด
แม่ผู้ใหญ่จ้าสงสัยท่านอึดอัดและสะบัดวันนี้นะย่าเขาลืมอะไรไหมอันคุณได้ยุตลาดเขาคุณได้พาเขาไปเอาขจองเด้อ
บอก เออแล้วค่อยไปเดี๋ยว
เอาอะไรนะ
ถวายก่อน
ทับจองก็ยังแม่
พุ่นล่มล่ม
ร่มร่มร่ม
แล้วคุณที่เราไปแจ้งเขานำ เอฟซีมาอยู่ที่นี่หมดเลยนะ สวยงามมากค่ะแม่ว้าคืองามหลายเถอะเนาะค่ะ
แม่แม่ผู้ใหญ่หัวดีใจเลยนะ
คะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะคิดยังไงมีความเห็นอะไรยังไงต่อไปครับ
เห็นอะไรคะ
เมื่อ นั่งร้านพังลงมาอย่างนี้เราจะทำไงต่อครับ
อ๋อ ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วไงต่อ
ก็แค่นั้นแล้วเราก็ถ่ายรูปไว้แล้วค่ะ เป็นหลักฐาน
อืม พ่อผู้ใหญ่มาดูยังครับ
ยังค่ะยัง
ยังยัง
คุณพ่อจะไปฉีดวัคซีนคุณเว้า
โอ้โอ้พ่อผู้ใหญ่เป็นผู้นำนะครับจะไปฉีดวัคซีน
เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ต้องโทรตามเด้อไปคนเดียวก่อนเด้อ
ฮะ
ไปฉีดคนเดียวก่อน
อ๋อพี่โอไม่อยากจะไปว่างั้น แม่ใหญ่ก็ยังไม่ฉีดเด้อ ต้องต้องให้คุณพ่อเป็นหนูลองยาก่อนลองยาก่อน
ได้หนูทดลองยาครับเออหนูทดลองยาหนูทดลองยา
ถ้าพ่อผ่านแล้วเราค่อยฉีด
แม่ไปฉีดที่ไหน
อ๋อ
ก็อำเภอนะคะ
จ้ะพวกเราไปได้ไหมคะ
คือว่าอ่าพ่อผู้ใหญ่ยังไม่ว่างมาอ่ายังไม่ไปว่างไปแจ้งตำรวจยังไม่แจ้งเจ้าหน้าที่เนาะต้องไปแจ้งท่านดูก่อนเนาะว่า
พวกเราไปได้ไหมแม่
อืมแล้วแล้วเดี๋ยวจะไปแจ้งค่ะใครแจ้งก็ได้
ร้านพัง ครับ อืม
อืม
โอเค คือตรงนี้เป็นหน้าที่ของพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะ
เราก็มีหน้าที่แค่ ถ่ายไปถ่ายมาให้ดูว่า
อืมถ่ายไปถ่ายมาแล้ว สวยไหมพี่อ๋อ
สวย
อีหยังมันอยู่ในผุนน่ะคือเอาบ่มันคือบ่ปิวลงมาเนาะค่ะแดงๆน่ะ
ก็ อ๋อปูแดงแสดงใจ
<laughs>
แม่ผู้ใหญ่เห็นแล้วอยากจะเอาออกจัง
ปูแดงปูแดง
สีแดงแสลงใจ
เลย
แม่ผู้ใหญ่ก็ดีใจครับสวัสดีครับพี่เกียรติลุกนะคะ
อันนั้นน่าจะเป็นไอ้นั่นด้วย โบ
นะคะ
โบผูกผมบ่
นี่นะคะ
โอ้
ท่านไม่ผูกหรอก
ย
ท่าน ท่านสลัดแล้วมันไปค้างอยู่ตรงนั้นไง
เอฟซี ขำแม่นะบอกว่าให้แม่
ทำไมยิ้มหน้าบานแดงเอง
ให้พ่อไม่แม่ผู้ใหญ่ฉีดก่อนให้ให้พ่อฉีดก่อนดู
อ๋อ
มีความสุขอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ผล
ให้พ่อฉีดก่อน
พายุถล่มนี่มีความสุขเลยครับ
มีความสุข
โอ้พายุ
แม่
พายุจัดให้แล้วนะครับ
แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้นอนแล้วพายุหนัก
โอ้แรงจริงแรงจริง
พี่อ๋อมีจีรีอยู่เขาไม่มา
เมื่อคืนนี้
อ่า
เป็นหมู่เดียวเลย
ฝันว่าเมืองลับแลขึ้นมาเลย
มาเห็นอย่างนั้นมายังโอ้กันนี่พายุยังถล่ม
ว่าเอ๊ะมันนั่งเหงานะพายุนะแม่ใหญ่นะ
เป็นวันดีมาก
เนี่ย
แม่เลยเมื่อคืนนี้เนาะ
ที่จริงไม่เอาไม้ไปค้ำไปเว้ยปล่อยปล่อยพังเถอะ
นี่คือ นี่คือภาพบรรยากาศนะคะยามเช้า
โอ้ยแม่ใหญ่เขาไม่ได้เวลา
ก็มันหมุนเลย
นี่นะคะ
ไงโอ้ยลืมตาไม่ได้เลยลม
เนี่ยหมุนออกไปเลย อืม
น้ำท่วมเพราะรถลุงจิมมี่ โอ้ยมันธรรมดาเลยโอ๊ย
นี่นะคะ
ขยะนี่ไหลมาเลยแล้วก็บ้าน บ้านนี้
ค่ะเพราะเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้พายุแรงมาก นะคะพวกเรานอนพวกเรายังกลัวเลยนะคะไม่เคยเจอแบบ เอ่อพายุฟ้าร้องที่แบบน่ากลัวเมื่อเหมือนเมื่อคืนนะคะ จ้ะ จ้าจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะนะคะจ้านะคะสาธุสาธุนะคะ จ้ะนี่คือภาพบรรยากาศยามเช้าๆเดี๋ยวเราไปดูน้ำในแม่น้ำลำคลอง เราไปดูในน้ำนะคะว่า น้ำเยอะไหมโอ้โห เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้โห มาถึงนี่เลยนะคะน้ำเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะคุณยายต่างแดนนะคะสวัสดีค่ะ เออ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะน้ำเต็มเลย อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่บอกแล้วนะคะว่าจะไป เอ่อแจ้งนะคะจ้ะ ก็จะดำเนินนะคะก็ เนี่ยค่ะ โอ้ดูเยอะมากเลยน้ำเยอะมากอ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะน้ำเยอะมากเลยนะคะ น้ำเยอะมากเลย วันนี้วันที่เก้านะคะเป็นวันพระเนาะ สวัสดีจ้าน้องแอนสวัสดีค่ะพี่แฮปปี้ สวยมากปูนะคะ จ้ะ อันนี้ก็ซูมทางไกลเนาะ นะคะ นะคะสวยมากพ่อปู่พี่ยุคนพลสวัสดีค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศนะยามเช้าๆนะคะ ก็ยูทูบเบอร์นะคะ ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ ใช่ค่ะนั่งร้านถล่มเองเลยค่ะ เพราะว่าพายุเข้า ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ จ้าแม่ผู้ใหญ่มาแล้วนะคะจ้ะ เดี๋ยวเอ่อก็จะเป็นเอ่อหน้าที่ของพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นะคะ พวกเรายูทูบเบอร์ก็ ถ่ายแล้วก็ อยู่แบบเมาะๆแมะๆของเรานะคะ นี่คือภาพบรรยากาศยามเช้า เอ่อ ท้องฟ้าเนี่ยครึ้มนะคะยังครึ้มอยู่นะ ก็คิดว่าน่าจะมีฝนตกนะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะมีฝนตกอีกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะท้องฟ้านะคะ ก็ยังเมฆครึ้มอยู่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะตกมาอีกนะ จ้า ขอบคุณมากค่ะ นั่งร้านเป็นไม้ไม่ต้อง มันก็ต้องผุพัง เป็นเรื่องธรรมดา จ้ะ ก็ผุพังเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ยังไม่ได้ไปลบค่ะ แต่ถ้าช่วยให้จิตใจที่เข้มแข็งนะคะ ก็สู้ค่ะ
พันไม้ของเราก็เป็นพันธุ์ดีพันธุ์แท้จากสวน ปลูกง่ายโตไวให้ดอกให้ผลเร็วนะครับ
ไม้ถึงว่าหลุดพ้น
ก็ยกมือดับกวักมือเรียกกันได้นะครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะครับท่านที่มีที่ว่าง นะครับ แต่
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
ยังไม่มีพันธุ์นี้อยู่
สวัสดีค่ะ